สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะครับสำหรับประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธนะครับยังอยู่กับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับซึ่งปีนี้จัดที่ทางฝั่งของเยอรมัน <coughs> อ่ะขออภัยนะครับเยอรมันนะครับในเกมแรกนะครับไปเตะที่อารีนาอารีนานะครับก็สามารถถล่มสกอตแลนด์ได้นะครับแต่วันนี้จะมาเตะที่ Mercedes-Benz Arena นะครับผมก็ให้พูดแบบตามตรงก็คือบ้านของม้าขาวสตุตการ์ดนั่นแหละนะครับแล้วก็วันนี้ต้องเจอกับทีมที่เกมล่าสุดนะครับไปแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์มานะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับนั่นก็คือฮังการีนะครับกัปตันก็แน่นอนครับเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับเยอรมันดูเป็นต่อค่อนข้างเยอะมากๆครับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพชื่อชั้นนะครับอันดับ ranking นะครับหรือแม้กระทั่งเกมในบ้านนะครับวันนี้ราคาเปิดมาค่อนข้างแรงจริงๆนะครับเป็นทีมชาติเยอรมันนะครับแบกในราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผมแล้วการจ่ายเป็นการจ่ายน้ำล้นด้วยนะนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับโหต้องบอกว่าหน้าบอลขยับขึ้นนะครับแต่สูงต่ำก็ขยับขึ้นตามนะครับสูงต่ำมาเปิดมาสามลูกเป็นการจ่ายน้ำเก้าเท่ากันถือว่าราคาถ้าเรามองจากตรงเนี้ยราคาสูงต่ำเปิดแรงนะนะครับเพราะว่าหน้าบอลนะครับยังอยู่แค่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วการจ่ายไม่ได้เป็นการจ่ายน้ำแปดด้วยนะครับไม่ได้เป็นการจ่ายน้ำขาวด้วยแต่การจ่ายของเยอรมันถ้าเกิดวันนี้ก็คือการจ่ายน้ำล้นนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับที่ฮังการีนะครับจะสามารถทำประตูได้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าดูเฉพาะเรื่องของราคามีโอกาสจริงๆครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลงานทั้งสองทีมที่ผ่านมาก่อนเลยนะครับล่าสุด นะครับทางฝั่งของนะครับเยอรมันนะครับภายใต้การคุมทีมของยูเรียลนาเกอร์มันนะครับผมก็สามารถชนะนะครับสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์ที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างท่วมท้นมากๆนะครับผมจริงๆอ่ะคู่นี้ เจอกันมาครั้งหนึ่งนะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อสองปีก่อนในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างพลิกล็อกด้วยนะครับเป็นฮังการีสามารถชนะเยอรมันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะนะครับฮังการีเป็นบอลที่เล่นเกมรับวันนั้นแล้วก็รอเกมอาศัยเกมโต้กลับนะครับฮังการีไปได้ประตูในช่วงครึ่งแรกด้วยนะครับในค่ำคืนวันนั้นนะครับผลงานล่าสุดของเยอรมันนะครับผมแน่นอนครับถล่มสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอยนะครับผมคือต้องบอกว่าไม่ผ่อนเกมเลยนะนะครับผมสำหรับเยอรมันนะครับผมแต่อาจารย์ก็ยังย้ำทุกครั้งว่าเยอรมันก็ยังเป็นทีมที่ มีเกมมีเกมรับนะครับที่ต้องบอกว่ายังต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะการเก็บคลีนชีตต้องบอกเลยว่าไม่ดีมากๆครับสำหรับเยอรมันนะครับล่าสุดก็โดนสกอตแลนด์ที่โดนผู้เล่นหนักนะครับมีแค่สิบคนในสนามอ่ะนะครับก็สามารถทำประตูใส่เยอรมันได้นะครับแต่บทบาทในการเล่นเกมลุกนะนะครับเขาพักเกมวันนั้นคือพักเลอรอยซาเน่ซึ่งเป็นพี่ใหญ่แล้วใช้เป็นทางฝั่งของฟอเรสต์เวียตนะครับทางซ้ายทางขวาจะเป็นจามันโมเซล่าถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับผมเรื่องของ skill นักเตะเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวนะครับการเลี้ยงกินตัวถือว่าทำได้ดีมากนะครับส่วนฮังการีเกมล่าสุดต้องบอกตามตรงว่า พวกเขาไปแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์มานะครับในเกมในค่ำคืนวันนั้นก็เป็นการแพ้หนึ่งประตูต่อสามนะครับวันนั้นสวิตก็ขึ้นนำก่อนในช่วงแรก สองศูนย์ นะครับผมจริงๆต้องบอกว่ารูปแบบเกมไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับสำหรับฮังการีนะครับในการในในการเจอสวิตเซอร์แลนด์ในค่ำคืนวันนั้นนะครับผมแล้วก็ไปโดนยิงปิดกล่องนะครับใน สามหนึ่ง ในช่วงท้ายเวลาเลยนะครับผมคือต้องบอกว่าสวิตชุดนี้เป็นชุดที่มีผู้เล่นหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะ นะครับผมส่วนฮังการีนะครับเกมวันนั้นถือว่ารูปแบบเกมถือว่าสู้ สู้สู้ด้วยความที่เป็นรองค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเกรดบอลของฮังการีมันก็พิสูจน์ชัดเจนว่าพวกเขาเกรดบอลยังโอกาสจะเข้าสู่รอบต่อไปยังค่อนข้างยากนะครับเกมวันนี้ ต้องมาเจอของแข็งอย่างทีมชาติเยอรมันเดี๋ยวจะนะดูเรื่องของทางฝั่งของแรอัลมาดริดนิดนึงครับเยอรมันอ่ะอ่านไม่ยากครับนะครับน่าจะใช้ชุดเดิมที่เกมในเกมที่เจอกับสกอตแลนด์เลยนะครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกัปตันเป็นอีคายกุนโดกันนะครับมีเอนดริดเป็นตัวตัดเกมมีโทนี่โครสนะครับยืนเป็นหลังสามนะครับเวลาเยอรมันเล่นเกมรุกโยโชคิมเมตกับมิตเตอร์สแตทนะครับจะเติมขึ้นสูงนะครับเล่นเป็นปีกแล้วขยับฟอเรสต์เวียตกับจามันโมซิล่ายืนมาเป็นตัวตรงกลางหุบเข้าในนะครับเพราะฉะนั้นเยอรมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นออกขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถเล่นบอลจังหวะเดียวค่อนข้างแม่นยำมากๆนะครับผมจุดข้อเสียที่เยอรมันเล่นแบบนี้มันโอเคมันมีข้อดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือเยอรมันนะครับผมจะเหลือเซนเตอร์แค่สองคนเวลาโดนเกมโต้กลับ สิ่งที่ทำให้เยอรมันชนะสกอตแลนด์ในค่ำคืนวันนั้นที่ต้องบอกแบบว่าขาดลอยนะครับมันเป็นเพราะว่าสกอตแลนด์เล่นเกม press นะครับผม press เยอรมันไม่สุดนะครับ press ก็คือได้แค่สองคนแล้วก็โดนจ่ายเข้ากลางแล้วเกมรับของสกอตแลนด์วันนั้นแย่มากๆนะครับหลุดเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่วันนี้เป็นฮังการีคู่แข่งเปลี่ยนไปนะครับผมถ้าเกิดว่าอาจารย์เป็นโค้ชไกอาฮังการีนะครับของอ่ะโค้ชของไกอาฮังการีก็คือมาโกรอสซี่วันนี้ถ้าจะเจอเยอรมันเยอรมันยังมีจุดอ่อนก็คือการเล่นเกมรับแล้วก็ความผิดพลาดนะครับในแดนของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าฮังการีจะมาเล่นเกมรับแล้วไม่ press รูปแบบของสกอร์จะเหมือนกับเกมที่เยอรมันจะถล่มสกอตแลนด์ทันทีครับนะเพราะฉะนั้นเกมวันนี้นะครับผมหมากุนซืออย่างมาโกลอสซี่ก็ต้องวางแผนมาด้วยการที่ ต้องเอาแต้มให้ได้นะครับผมแล้วอย่าลืมว่าเกมแรกเขาเก็บแต้มไม่ได้ถ้าเกมวันนี้ไม่มีแต้มคือการันตีตกชั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับนะครับผมโอกาสวันนี้ฮังการีต้องมาสู้ไม่แปลกที่เรื่องของราคาสูงต่ำเปิดเยอะสไตล์บอลเยอรมันวันนี้คือมีทางเดียวเล่นในบ้านเหนือกว่าเล่นเกมรุกแน่นอนฮังการีวันนี้ถ้าจะต้องเล่นอ่ะเดี๋ยวฮังการียืนยังไงเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูครับ ฮังการีจะมา สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะวันนี้แน่นอนครับอ่ะนะครับแบบนี้เลยฮังการีจะมาแบบนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นปีเตอร์กูลาซี่วิลลี่ออบานนะครับผมแล้วก็กัปตันเป็นโดมินิกโซบอสไลน์หน้าเป้าเป็นวาก้านะครับคือวันนี้ต้องไล่ช่วยกัน press แดนบนนะนะครับอาศัยความผิดพลาดในเกมรับของเยอรมันเพื่อที่จะลงโทษถ้าจะมาเล่นเกมรับนะครับผมรูปแบบสกอร์จะไม่ต่างจากเกมที่ เยอรมันชนะสกอตแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นในรูปแบบนี้สกอร์วันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับขออนุญาตไปสกอร์สูง เยอรมันนะครับวันนี้เยอรมันมีโอกาสโดนด้วยทำไมถึงเลือกไปสูงครับข้อแรก ฮังการีไม่มีทางเลือกมากนักถ้าเยอรมันยิงอาจารย์ก็มองมีโอกาสเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ ไปเลยนะเหลือลุ้นฮังการีถ้ามีหนึ่งประตูขึ้นมาได้ก็ถือว่าดีแต่รูปแบบเกมจะเป็นแบบที่อาจารย์คิดแน่นอนนะครับกุนซือของฮังการีนะครับถ้ามาไม่เพล็ดนะครับจะมาเล่นเกมรับหลังห้ากลางสี่ยังไงก็ไม่รอดเพราะเยอรมันนะครับผู้เล่นทั้งจามันมูเซล่าทั้งฟอริสเวียตนะครับทั้งไคฮาแวตเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างแก้เพล็ดได้ดีมากๆนะครับประกบ หนึ่งหนึ่ง นี่เสร็จแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับไปสกอร์สูงเยอรมันในราคา สองจุดเจ็ดห้า หรือจะไปสามลูกก็ได้บอกว่าสกอร์รวมในเก้าสิบนาทีมากกว่าสามลูกแน่นอนนะนะครับโอเคไปต่อคู่ที่สองเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับนะครับผมก็แน่นอนนะวันนี้นะครับผมเมื่อวานเราไปสกอร์สูงนะครับผมทางฝั่งคู่ของอ่านะครับผมอ่าตุรกีกับจอร์เจียแล้วก็ไปสูงโปรตุเกสเดี๋ยวเราลุ้นไปแบบพร้อมกันนะครับอ่ะไปคู่ที่สองต่อครับวันนี้ทัพโครแอตทัพตราหมากลุกนะครับผมของกุนซืออย่างสลัตโกดาลิชสลัตโกดาลิชคุมโครเอเชียมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีแล้วครับนะครับเราต้องบอกเลยว่าโครเอเชียเป็นทีมที่ เล่นสู้แบบสุดหัวใจบอลทัวร์นาเมนต์โครเอเชียทำได้ดีมากๆนะเข้าชิงบอลโลกเอ่ยนะครับเข้ารอบรองบอลโลกล่าสุดเอ่ยนะครับผมอ่ะโครเอเชียวันนี้ต้องเจอกับแอลเบเนียนะครับซึ่ง ทั้งคู่นะครับผมก็ต้องบอกแบบตามตรงว่าแพ้มาเหมือนกันนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับโดยทางฝั่งโครเอเชียนะครับแพ้กับทีมชาติสเปนมานะครับผมสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งแอลเบเนียล่าก็ล่าสุดก็ไปแพ้อิตาลีมานะครับเกมวันนี้คือสำคัญมากๆถ้าเกิดเป็นเกมที่โครเอเชียแพ้นะครับผมคือต้องบอกเลยว่าโอกาสตกรอบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแอลเบเนียนะครับถ้าแพ้ก็คือมีโอกาสตกรอบเหมือนกันเพราะว่าทั้งสองทีมมาเจอกันในห้วงจังหวะจังหวะที่คือต้องบอกเลยว่าแพ้มาทั้งคู่ในเกมแรกนะครับผมทีนี้เราไปลงลึกเรื่องของรายละเอียดว่าทีมที่แพ้มันเขาเล่นกันแบบไหนมากกว่าตรงนี้สำคัญราคาวันนี้เป็นโครเอเชียแบกในราคาหนึ่งลูกครับเป็นการจ่ายน้ำแปด นะการจ่ายของโครเอเชียคือต้องบอกว่ายังดูเหนือกว่าไม่จะเป็นเรื่องของชื่อชั้นนักเตะเรื่องสไตล์การเล่นนะครับอันดับ ranking แอลเบเนียคืออันดับที่หกสิบหกถือว่าถือว่าสูงมากสูงที่สุดแล้วแหละนะครับผมอันดับหกสิบหกนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเตะฟุตบอลอย่ายูโรรอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายทุกปีแตกต่างจากโครเอเชียนะครับเรื่องของ experience เรื่องของประสบการณ์นะครับผมคือต้องบอกว่า เรื่องของกระดูกมันคนละเบอร์กันจริงๆนะครับถ้าวัดกันปอนต่อปอนนะครับโครเอเชียนะครับเรื่องของศักยภาพผู้เล่นก็ดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับถ้าวัดกับแอลเบเนียนะครับแล้วก็กระดูกก็คนละเบอร์อย่างที่จนากล่าวข้างต้นราคาวันนี้เปิดมาหนึ่งลูกนะครับเป็นการจ่ายน้ำแปดสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่ง นะครับจากเกมวันแรกที่เราสังเกตการเล่นของโครเอเชียครับผมต้องบอกตามตรงว่าวันนั้นนะเขาค่อนข้างไร้ดวงนะถามว่าสกอร์ที่ออกมาคือโครเอเชียแพ้ สามศูนย์ ก็จริงนะนะครับแต่เกมวันนั้นโอกาสจริงๆไม่น้อยเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าเกมวันนั้นเป็นเกมที่สเปน นะสเปนนะครับแพ้การครองบอลในการเจอกับคู่แข่ง นะครับครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะถือว่านานมากคือสเปนไม่ว่าจะเจอใครอ่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม คือเขาจะครองบอลมากกว่าแต่เกมวันนั้นโอเคเขาชนะมาด้วยสกอร์ สามศูนย์ ก็จริงแต่โครเอเชียกลับมาครองบอลเหนือกว่าสเปนซึ่งสเปนนี่คือต้องบอกว่าเป็นตัวเอนะเป็นตัวพ่อตัวแม่การครองบอลเลยนะครับผมคือต้องบอกว่าเกมวันนั้นโครเอเชียมาด้วยความที่ประมาทประมาทสเปนพอสมควรนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่รูปแบบเกมในการเล่นมันแตกต่างแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เจอสเปนมาเจอแอลเบเนียนะครับโอกาสเยอะแตกต่างจากแอลเบเนียครับเขาแพ้มา สองหนึ่ง ก็จริงแต่ถ้าใครได้ติดตามเกมครับเกมวันนั้นถ้าอิตาลีไม่พลาดเองไม่ทุ่มพลาดแอลเบเนียแทบจะไม่มีโอกาสเลย นะครับโอเคพลาดมาลงโทษได้แต่หลังจากนั้นรูปแบบเกมต้องบอกแบบตามตรงว่าค่อนข้างไร้มิตินะบทบาทในการเล่นเกมรุกแล้วก็ทำได้แค่ตั้งรับมาเจอโครเอเชียที่บังคับต้องชนะแบบนี้นะครับมีโอกาสที่แอลเบเนียนะครับอ่ะโอเคอาจจะยื้อได้ในช่วงแรกนะแต่ครับแต่ความหลากหลายของโครเอเชียลูกกลางอากาศถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับลูก set piece ถือว่าขายได้นะเกมวันนี้ก็ยังมองว่าถ้ายื้อกันไปอ่ะโอเคนะครับเสร็จโครเอเชียมีโอกาสเสร็จโครเอเชียค่อนข้างสูงมากถ้าถามว่าเรื่องของร้านมาเตะนะครับเนี่ยเอาเบเนียจะมาระบบนี้เลยคือเกมเจออิตาลีเล่น ห้าสี่หนึ่ง นะเอาโบย่านี่แทบจะลงมาเป็นกองกลางเลยเหมือนจะเป็นเกมรับถึง สิบ คนเลยนะครับในค่ำคืนวันนั้นส่วนโครเอเชียนะครับมีพวกมาเตโอโควาซิชมีลูก้าโมดริชนะเกมแรกอาจจะเล่นไม่ค่อยออกแต่เกมนี้ต้องเอาละนะครับสถานการณ์ค่อนข้างบีบบังคับแล้วก็คับขันมากๆนะครับหมามีทางฝั่งอันเดรครามาริชจากคอฟเฟนไฮม์นะครับมีทางฝั่งของยอสโกกวาดิโอนจากแมนซิตี้ลิวาโควิดวันนี้ก็พร้อมลงเป็นผู้รักษาประตูอย่างที่บอก นะครับเกมยังกระดูกเรื่องของกระดูกนะครับถ้ามาวัดกันจริงๆนะครับถามว่าเกมนี้โครเอเชียมีโอกาสยิงขาดไหมอาจารย์ก็มองว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะครับมาเล่นอยู่ล้อรอบสุดท้ายเหมือนกันแต่ถ้ายื้อกันไปอ่ะ นะครับความหลากหลายของโครเอเชียลูกกลางอากาศจะเป็นจุดเด่นแล้วสามารถชนะในค่ำคืนวันนี้ได้คือมองว่าหนึ่งลูกมีแน่นะสำหรับโครเอเชียรอลุ้นแค่เม็ดสองนะครับสำหรับโครเอเชียเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่สองขออนุญาตเลือกต่อทัพตราหมากลุกโครเอเชียของซืออย่างซาลโกดาลิชครับ เรื่องของวิธีการเล่นเรื่องของประสบการณ์ระบบทีมเวิร์คโครเอเชียมีสูงมากเพราะต้องบอกแบบตามตรงว่าซลาสโกดาลิชวางรากฐานโครเอเชียมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือมันจุคุมทีมมานานนะครับผมค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรแล้วก็สามารถรีดประสิทธิภาพนักเตะออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเลือกทางฝั่งโครเอเชียดูแล้วไปง่ายกว่านะนะครับโอเคคู่ที่สองขออนุญาตต่อทัพตราหมากลุกโครเอเชียนะครับไปต่อคู่ที่สามวันนี้สกอตเจอซาวิท นะครับอ่ะแน่นอนครับนะครับผมอันดับ ranking ฟีฟ่าสวิตเซอร์แลนด์ดูเหนือกว่าเรื่องของราคาวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็ดูดีกว่านะครับแต่การจ่ายวันนี้ต้องบอกตามตรงโอ้สวิตมีโอกาสมามากถ้าดูจากเกมแรกนะครับผมคือต้องบอกว่าสวิตชุดนี้ เป็นชุดที่ให้ความหวังในอนาคตได้เลยอาจจะไม่ถึงขั้นคว้าแชมป์หรอกนะแต่สวิตชุดนี้มีรูปแบบการเล่นที่เห็นอนาคตจริงๆนะถ้าได้ดูเกมที่พวกเขาสามารถชนะฮังการีได้เกมนั้นฮังการีถือว่าเรื่องของอันดับความแข็งแกร่งไม่ได้เป็นรองมากแต่ไปเล่นกันจริงๆสวิตทำได้ดีมากมาเจอสกอตแลนด์ที่ต้องบอกตามตรงว่า ยังหาความแข็งแกร่งที่เป็นจุดเด่นยังไม่เจอนะนะครับโดยเฉพาะการเล่นในฐานะทีมเยือนแล้วเกมรับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างหลุดลุ่ยการยืนตำแหน่งยังมีปัญหาเราเห็นได้ในเกมที่เจอกับเยอรมันชัดเจนเยอรมันนี่แบบโอ้แบบหลุดไปง่ายมากๆโอเคอาจจะเป็นความแข็งแกร่งของเยอรมันด้วยแต่เราก็ต้องโทษสกอตแลนด์เหมือนกันนะครับผมที่ต้องบอกแบบตามตรงว่าสตีฟคลาร์กนะครับปวดหัวแน่นอนนะครับวันนี้ต้องมาเจอสวิตเซอร์แลนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีอนาคตก็มีโอกาสที่พวกเขาจะแพ้อีกหนึ่งเกมสำหรับสกอตแลนด์โดยวันนี้ราคาเปิดมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์แบ่งในราคาลูกเป็นการจ่ายน้ำเก้าส่วนสูงต่ำเปิดมาในราคาสองลูกขวด สูงต่ำถือว่าเปิดไม่เยอะนะนะครับถือว่าเปิดไม่เยอะเพราะการจ่ายเล่นต่ำมันเป็นน้ำเก้าไม่ได้น้ำล้นด้วยนะครับโดยเกมแรกตามที่กล่าวข้างต้นเลยครับผมคือสกอตแพ้แบบแพ้แบบหมดรูปจริงๆแพ้แบบกองกลางสู้ไม่ได้เก็บบอลไม่ได้ต่อบอลไม่เกินสามจังหวะโดนตัดโดนเก็บหมดโดนการ pressing ที่มีระบบของเยอรมันนะครับผมเก็บได้หมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะไล่ press นะครับหาความผิดพลาดของกองหลังเยอรมันไม่ได้เลยนะครับมันเป็นการรวมเกมที่แย่มากๆของสกอตแลนด์นะครับผมคือถามว่าเกมนั้นมันส่งผลไหมมันส่งผลต่อความมั่นใจนักเตะแน่นอนนะ นะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะครับล่าสุดก็ทำได้ดีมากๆครับชนะฮังการีถือว่า เจอฮังการีมันไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับผมแต่ทางฝั่งของนะครับผมสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าทำได้ดีผู้เล่นนะครับยังมีจอมเก่าอย่างกรานิตชาก้าเอ่ยนะครับผมที่ยังเป็นคนที่ประคอยประคองน้องๆนะครับผมเกมวันนี้ผู้เล่นนะครับทางฝั่งของ สภาพทีมนะครับผมอ่ะน่าจะยืนแบบนี้เลยครับ อ่ะแบบนี้เลยนะครับทางฝั่งของ สวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้ขาดนักเตะอย่างสตีเฟนซูเบอร์แล้วก็เดนิสซากาเลียนะครับวันนี้กับกุนซืออย่างมูรัตยาคินพาสวิตเซอร์แลนด์คือมูรัตยาคินก็คุมสวิตมานานละนะครับสตีฟคลาร์กคุมสกอตแลนด์นะครับคือจึงบอกครับผมคืออย่างวันเนี้ย มันไม่มีทางเลือกมากนักนะครับทั้งทางฝั่งสกอตแล้วก็สวิตยิ่งโดยทางฝั่งสกอตแลนด์วันเนี้ย แพ้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าเกมแรกแพ้มาแล้วนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นการเปิดโอกาสเกมรับที่มีค่อนข้างรั่วนะครับความมั่นคงนะครับความแน่วแน่อาจารย์ยังมองว่าสวิตเซอร์แลนด์ยังเป็นทีมที่ได้ลุ้นมากกว่า นะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเลือกต่อสวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งคู่ครับนะยังมองว่าเป็นทีมแห่งอนาคตเลยครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะครับการเล่นที่มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างดีแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับมองว่าสกอตแลนด์ชุดนี้นะครับผมส่งผลเรื่องของความมั่นใจส่งผลในเกมที่แล้วมาถึงเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้สามคู่จะนะให้อะไรบ้างหยิบปากกาหยิบกระดาษมาจดครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโม้ฟุตบอลก่อนนะครับเมื่อวานบอลสดของเรานะให้ดูเลยทุกกลุ่มลงบินเหมือนกันหมดนะ ลงบินเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมมีกฎเนี่ยพอเป็นบอลยูโรเห็นไหมเว็บมันเปิดเยอะมากเราเล่นได้เลยว่าคู่นี้จะยิงนาทีเท่าไหร่นะครับในกลุ่มนี้เขาลงในจนาไปสกอร์สูงถูกไหมตุรกีนะนะครับเขาลงนะครับว่าจะยิงในเวลาที่ สามสิบถึงสี่สิบ น้ำสี่เท่าเล่น สามพัน บาทได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะนะครับผมอ่ะนะครับคือกำไรแน่นอนนะครับน้ำสี่เท่าห้าเท่าแล้วเวลายิงขึ้นมายังไงก็กำไรเนี่ยจะมาสรุปบินไหนจะเป็นบอลสกอร์สูงครึ่งแรกอย่างที่จนาพูดทั้งหมดเลยครับนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยถ้ากลุ่มไม่ดีจริงคนไม่มีทางมากมายขนาดนี้นะบินกะไม่ได้ลงแค่กลุ่มเดียวทุกกลุ่มลงบอลเหมือนกันหมดครับอาจารย์สร้างกลุ่มมาเองกว่า ห้า ปีครับนะครับบอกเลยว่าคนที่เข้ากลุ่มไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับผมก็ ประมาณเท่านี้อย่างที่อาจารย์พูดนะเมื่อวานเป็นไงบ้างครับฝรั่งเศสไม่กินราคาตามที่วิเคราะห์เป๊ะๆนะนะครับเราไปรองในราคาลูกควบนะครับผมหรือราคาหนึ่งลูกนะครับสาวฝรั่งเศสออกเจอออสเตรียไม่ง่ายนะครับวันนั้นเกมเมื่อวานเกือบตีเสมอได้ด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งออสเตรียนะครับโอเควันนี้ฝากไว้สามคู่แล้วกันอย่าลืมคนที่อยากเข้ากลุ่มแอดไลน์มาเลยขอจนาพูดทุกครั้งว่าขอแค่ท่านได้เข้ามา สัมผัสบรรยากาศในกลุ่มท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับการเข้ากลุ่มนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปสรุปสามคู่เรามีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ เอ่อแป๊บนึงนะกดไม่ได้เฉยเลย อ่ะนะครับเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะนับปักแป๊บนึงนะฮะ เอ่อสักครู่นะฮะ อ่ะเข้ากลุ่มเลยครับบอกเลยว่าบอลสดไม่มีทางผิดหวังแน่นอนเข้ากลุ่มแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ บี หนึ่ง แล้วทักอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า วี พี เงื่อนไขก่อนทักมาง่ายๆก็แค่เล่นเว็บเดียวกันเว็บอาจารย์ที่เล่นอยู่เป็นเว็บที่เป็นเว็บสำหรับฟุตบอลเลยครับเป็นเว็บสำหรับฟุตบอลโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเว็บที่เปิดบอลมากสุดนะครับให้ราคาดีที่สุดแล้วค่าน้ำสำหรับฟุตบอลฟุตบอลโดยเฉพาะนะดีที่สุดในไทยนะครับฝากด้วยเข้ากลุ่ม แอท อาร์ บี หนึ่ง แล้วคนที่สมัครเล่นเว็บเดียวกันก็จะได้เข้ากลุ่มมาเก๊า วี พี พูดทุกครั้งว่าคนที่เข้ากลุ่มท่านไม่ผิดหวังแน่นอนขอแค่เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่ม อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับอ่ะวันนี้สามคู่มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันคู่แรกไปสกอร์สูงเยอรมันในราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับคู่ที่สองครับไปทางฝั่งต่อโครเอเชียนะครับคู่ที่สามไปทางฝั่งต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับฝากไว้ทั้งหมดสามคู่สูงเยอรมันต่อโครเอเชียต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามส่วนเข้ากลุ่มเหมือนเดิม อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มสำหรับสายบอลสดบอลที่เปิดเยอะเล่นได้ทุกวิทุกนาทีเลยนะครับอ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม อาร์ บี หนึ่ง ฟุตบอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอลสดเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดติดตามวันนี้กราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ